สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นที่ยืนยันกันมาแล้วนะครับว่าตัวละครที่จะ rerun ใน ห้าจุดแปด นี้นะครับ จะเป็นตัวของโมนี่ Chasca และ Citlali นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับผมเองจะขอพูดถึงเฉพาะตัวละครที่ผมมีใน ไอ ดี เท่านั้นครับ นั่นก็คือตัวของ Chasca และ Citlali พร้อมกับจะแนะนำว่าเราเนี่ยควรจะสุ่มใครกันดีนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับนั่นคือข้อมูลตัวละคร โดยผมขอเริ่มที่ตัวของ Chasca ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปต่อที่ Citlali เนาะ มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกก่อนเลยนะครับนั่นคือตัวของ Chasca สำหรับ Chasca นะครับเขาเป็น main ดี พี เอส ธาตุลมจากเมืองแนทแลนด์นะครับ จุดเด่นของ Chasca เนี่ยคือความง่ายในการจัดทีมครับ ด้วยความที่สกิลธาตุของ Chasca เนี่ยเขาสามารถนำธาตุของตัวละครในทีมนะครับที่เป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งหรือธาตุไฟฟ้าเนี่ยมาแปลงเป็นกระสุนใช้ในการยิงของสกิลธาตุได้ อีกอย่างเลยนะครับคือตัวของ Chasca เองเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่สะดวกต่อการสำรวจโลกมาก ด้วยความที่สกิลธาตุนั้นสามารถลอยกลางอากาศได้ เลยใช้ขึ้นเขาข้ามแม่น้ำได้สบายๆแม้จะอยู่นอกแนทแลนด์ก็ตามนะครับ โดยผมเองก็จะมีตัวอย่างของทีม Chasca มาให้ดูกัน สอง ทีมนะครับ
Let's ride. Everybody stand back! Fulfill our pact! You two! Time to locked on! Bullseye! Bullseye! Yeah! Let's ride. Everybody stand back! Let's
Time to say hello. Not too far now.
Let's fly! Bullseye! Open fire! Fire in the hole! Bullseye!
มาที่ตัวละครถัดมานะครับนั่นคือยาย Citlali กันบ้าง ตัวของยายเองนะครับเขาเป็นตำแหน่ง support ตัวจ่ายโล่และตัว debuff ด้วยความหนาของโล่นะครับจะขึ้นอยู่ความชำนาญธาตุแถมตัวโล่เองก็สามารถวนเปิดได้เรื่อยๆ เพราะโล่นั้นสามารถอยู่ได้ ยี่สิบ วิและมี cooldown อยู่ที่ สิบหก วินะครับ ส่วนการ debuff นะครับตัวของ Citlali เองสามารถลดต้านทานของธาตุไฟและธาตุน้ำใส่มอนที่ได้รับผลของปฏิกิริยาแช่แข็งหรือละลายได้ มันเลยทำให้ Citlali เนี่ยเหมาะจะไปเล่นกับทีมแช่แข็งหรือทีมละลายนะครับแต่นั่นไม่แปลว่าเขาเนี่ยเหมาะจะเล่นกับทีมแช่แข็งของสเกิร์ตนะครับ เพราะ Citlali เนี่ยลดต้านทานธาตุเนี่ยสามารถลดได้แค่ธาตุไฟและธาตุน้ำนะครับ ถามว่าเล่นด้วยกันได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ไม่ทำให้สเกิร์ตเนี่ยแรงขึ้นนะครับ และสำหรับ Citlali เองผมก็จะมีตัวอย่างทีมมาให้ดูกันสักสองทีมเหมือนกันนะครับ
All right. Everybody stand back! Uh, suffer the wrath of Eastling! Get to work! Fulfill our pact! Light of the blazing sun! Incinerate! Let the world come alive! Letting brave names echo! Show no mercy! You two! Time
Bow your head, the tides beckon.
มาที่เรื่องสุดท้ายนะครับคือสุ่มใครกันดี ในเรื่องนี้ผมจะแนะนำไปที่ตัวของ Citlali ก่อนเนาะ เพราะอย่างที่คุยไปในหัวข้อก่อนหน้านะครับว่า Citlali เองเขาสามารถทำได้ทั้งจ่ายโล่และช่วยลดต้านทาน และผมเองเนี่ยก็คิดว่าหลายคนน่าจะรอตัวนี้ rerun กันเยอะพอสมควรนะครับ เพราะ Citlali เองถือว่าเป็น best in slot สำหรับทีมของ Mavuika เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ที่ผมเชียร์ Citlali มากกว่านะครับไม่ได้แปลว่า Chasca เนี่ยเขาไม่ดีนะครับ Chasca เองถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเช่นกัน ด้วยความที่เขาสามารถเล่นผสมได้หลายธาตุ และ Chasca เองเนี่ยก็สะดวกต่อการใช้สำรวจโลกมากๆด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า Chasca เองครับถือว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆ เพราะผู้เล่นเริ่มต้นนะครับตัวละครแจกฟรีเนี่ยก็จะมีเอมเบอร์ เคยะ และลิซ่าเนาะ ซึ่งก็สามารถจัดทีมเล่นผสมธาตุกันได้เลย และในช่วงต้นเกมที่ stamina ยังน้อยอยู่นะครับ Chasca ก็ช่วยในการเดินโลกให้ง่ายขึ้น เพราะ skill ธาตุเนี่ยสามารถใช้ขึ้นเขาหรือข้ามแม่น้ำได้ง่ายขึ้นครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการมาคุยกันของ Chasca และ Citlali rerun ห้าจุดแปด นี้เลือกใครดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ด้วยครับ ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยและสามารถพิมพ์บอกกันได้เนาะ ส่วนคลิปมาคุยกันของทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวทั้งผมจะทำแยกให้อีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ